7 นาฬิกาเช้าตรู่ของวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2520 ในขณะที่กลุ่มชาวบ้านกว่า 70 คนทั้งหญิงและชายที่ได้ร่วมเข้ารับการฝึกอบรมตามโครงการอบรมราษฎรเสียงชาวบ้านที่หมู่บ้านปางคาตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายและสิ้นสุดการฝึกอบรมในตอนเช้าตรู่ของวันนี้ได้พากันเดินทางกลับบ้านขณะที่พากันเดินทางออกมาจากบริเวณจัดงานฝึกอบรมที่บ้านปางคาก่อนจะถึงบ้านตับเต่าได้ถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายไม่ทราบจำนวนที่ดักซุ่มรออยู่บริเวณริมถนนระดมยิงเข้าใส่ด้วยปืน เอ็ม79 และระเบิด RPG จนขบวนเดินทางนั้นแตกกระสานซ่านเซ็นมีลูกเสือชาวบ้านจากอำเภอแม่สรวยกว่า 27 คนล้มตายทันทีในที่เกิดเหตุในขณะที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีก 15 คน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ท่ามกลางลัทธิคอมมิวนิสต์ที่เผยแพร่แทรกซึมไปทั่วพื้นที่ประเทศไทยณช่วงเวลานั้นได้มีการจัดตั้งการฝึกอบรมกลุ่มชาวบ้านหลากหลายมากมายโครงการเพียงเพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้แก่ชาวบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งราษฎรในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนของประเทศไทย ในการนี้จังหวัดเชียงรายได้ส่งหน่วยรณรงค์ปฏิบัติการทางจิตวิทยาที่ 2 ของศูนย์สงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีไปให้การสนับสนุนการปฏิบัติการของทหารและตำรวจในเขตอำเภอพาน อำเภอเทิง และอำเภอแม่สาย ตามโครงการอบรมราษฎรเสียงชาวบ้าน ซึ่งโครงการนี้เริ่มปฏิบัติการตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2520 จนถึงวันที่ 8 มีนาคม 2520 จะเป็นวันสิ้นสุดโครงการ โดยมีการตระเวนฝึกอบรมไปตามหมู่บ้านต่างๆในเขต 3 อำเภอดังกล่าว ต่อมาเมื่อวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2520 หน่วยปฏิบัติการทางจิตวิทยาจากศูนย์สงครามพิเศษลพบุรีได้ไปฝึกอบรมที่หมู่บ้านปางคาตำบลตับเต่า อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย อันเป็นวันสุดท้ายของการฝึกอบรมที่หมู่บ้านปางคานี้ ในค่ำคืนนั้นมีการละเล่นของลูกเสือชาวบ้าน ซึ่งนับว่าเป็นกลุ่มชาวบ้านที่ได้มีการจัดตั้งมาก่อนหน้าโครงการเสียงชาวบ้านแล้ว รวมกับราษฎรที่เข้ารับการฝึกอบรมตามโครงการเสียงชาวบ้านสลับกันไป โดยมีลูกเสือจากเขตอำเภอแม่สรวยรุ่นพี่ไปร่วมการแสดงด้วย โดยมีการแสดงการละเล่นรอบกองไฟจนสว่างคาตา จึงมีการปิดโครงการและแยกย้ายกันกลับบ้าน กระทั่ง 7 นาฬิกาของวันที่ 3 สิ้นสุดการแสดงของลูกเสือจากอำเภอแม่สรวยที่ไปร่วมงาน และต่างได้พากันเดินทางกลับบ้าน โดยมีผู้คนประมาณ 70 คนทั้งชายและหญิง ที่พากันเดินทางออกจากบริเวณงานที่บ้านปางคา ในขณะที่ขบวนรถยนต์เดินทางมาถึงบริเวณบ้านตับเต่าได้ถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายไม่ทราบจำนวนดักซุ่มรออยู่ริมถนนและระดมยิงด้วยปืน เอ็ม79 และระเบิด RPG เข้าใส่ขบวนเดินทางทำให้มีกลุ่มลูกเสือชาวบ้านจากอำเภอแม่สรวยล้มตายทันที 27 ศพและได้รับบาดเจ็บสาหัสอีก 15 คนโดยกลุ่มชาวบ้านที่เข้ารับการฝึกอบรมตามโครงการเสียงชาวบ้านเกือบ 100 คนในค่ำคืนนี้นั้นได้เดินทางออกมาจากบ้านปางคาด้วยการเดินเท้าบ้างและขึ้นรถยนต์บ้างโดยขบวนลูกเสือชาวบ้านจากอำเภอแม่สรวยได้ขึ้นรถยนต์ 3 คันประกอบด้วยคันที่ 1 คือรถปิกอัพวิ่งนำขบวนและคันที่ 2 เป็นรถเมล์แบบ 2 แถววิ่งอยู่ตรงกลางและมีรถปิกอัพอีกคันปิดท้ายขบวน ซึ่งรถ 2 แถวนี้เองที่เป็นเป้าหมายหลักของกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่ทำการระดมยิงทั้ง RPG และ เอ็ม79 เข้าใส่จนทำให้เกิดผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก จากคำให้การของผู้รอดชีวิตกล่าวว่าจากการที่ได้ยินเสียงการสื่อสารของกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ทราบได้ทันทีว่ากลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กลุ่มนี้น่าจะเป็นพวกม้งหรือที่เป็นม้งคอมมิวนิสต์หรือที่เรียกกันว่าม้งแดงนั่นเองรวมระยะเวลาทั้งสิ้นที่ใช้ในการปฏิบัติการเข่นฆ่าชาวบ้านมือเปล่าใช้เวลาไปทั้งสิ้นประมาณ 12 นาที หลังจากการทราบเหตุหน่วยปฏิบัติการพิเศษจากอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายจึงได้รุกไล่เข้าติดตามกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กลุ่มนี้ทันทีและตามกันไปทันจนเกิดการยิงปะทะกันอย่างดุเดือด ในระหว่างการตรวจที่เกิดเหตุนั้นพบหางระเบิด RPG 8 หางรวมทั้งฝาเครื่องดื่มบำรุงกำลังอีก 11 ฝารวมทั้งปลอกกระสุนเต็มพื้นที่ไปหมดในเวลาต่อมาพลโทสมศักดิ์ปัญจมานนท์แม่ทัพภาคที่ 3 ได้รับรายงานจึงเร่งสั่งการให้พลตรีศรีมาปานิกบุตรผู้บัญชาการกองพลที่ 4 พิษณุโลกจัดหน่วยเฉพาะกิจและกำลังทหารเข้าไล่ล่ากวาดล้างกลุ่มผู้ก่อการร้ายกลุ่มนี้อย่างเร่งด่วนหลังจากผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสาหัสและไม่สาหัสได้รับการนำตัวส่งโรงพยาบาลหมดแล้วศพผู้เสียชีวิตทั้ง 27 ศพซึ่งเป็นชาวอำเภอแม่สรวยทุกคนได้นำลำเลียงไปรดน้ำศพที่วัดอำมาตย์อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายโดยมีนายชุ่มบุญเรืองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและพันตำรวจเอกสุพันธ์ปองทองผู้กำกับการตำรวจจังหวัดเชียงรายเป็นผู้อำนวยการต่อมาเมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 4 มีนาคมได้มีผู้แทนจากกระทรวงมหาดไทยคือนายประพจน์เลขารุจิอธิบดีกรมประชาสงเคราะห์นายลำไพนิมิตกุลผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยได้นำพวงหรีดของรัฐมนตรีสมัครสุนทรเวชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและพวงหรีดของนายคนึงลือชัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยรวมทั้งพวงหรีดของนายชลอวนภูติปลัดกระทรวงมหาดไทยไปเคารพศพ 27 ราษฎรที่เสียชีวิตจากนั้นจึงได้เคลื่อนศพทั้งหมดด้วยรถ GMC ของทหารคลุมศพด้วยธงชาติอย่างสมเกียรติกลับไปที่อำเภอแม่สรวย มีรถในขบวน 6 คัน 3 คันแรกนั้นบรรทุกไปคันละ 6 ศพ หลังจากนั้นบรรทุกอีกคันละ 3 ศพ โดยมีแตรกองเกียรติยศของทหารแห่นำขบวนจากอำเภอเทิง เคลื่อนไปไว้ที่วัดเจดีย์หลวง บ้านดินดำ ตำบลห้วยหมอเฒ่า อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย โดยมีชาวบ้านจากอำเภอแม่สรวย และข้าราชการอำเภอเทิง ช่วยบริจาคเงินทำบุญนับได้เป็นเงินหมื่นกว่าบาท พอขบวนไปถึงวัดเจดีย์หลวง ได้มีกลุ่มเพื่อนบ้านกว่า 2,000 คนไปรอรับพร้อมดูศพ ญาติพี่น้องต่างร่ำไห้ด้วยความเสียใจและงมไปทั้งวัด ศพทั้งหมดถูกลำเลียงไปไว้ที่บนศาลาในเวลา 18 นาฬิกา ก่อนที่นายประพจน์เลขารุจิอธิบดีกรมประชาสงเคราะห์จะได้กล่าวสดุดีทั้ง 27 ศพว่าเป็นวีรชนผู้กล้าหาญและพูดถึงคอมมิวนิสต์ว่าได้ลุกลานมาจนถึงใจกลางเมืองแล้ว ผู้ที่เสียชีวิตทั้ง 27 ศพ รวมทั้งผู้ได้รับบาดเจ็บไม่มีอาวุธและไม่มีโอกาสได้ต่อสู้เลย เป็นการกระทำแบบหมารอบกัด จึงรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งจนไม่อาจจะบรรยายต่อไปได้นายประพจน์กล่าวตอนหนึ่งว่ารัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยมีความห่วงใยราษฎรมาก เมื่อรู้ข่าวการสูญเสียชีวิตในครั้งนี้ ต่างเสียใจและตื่นตระหนกมาก มีความเป็นห่วงและเศร้าใจกันทั้งประเทศ ซึ่งเหตุการณ์นี้จะต้องจดจำไปจนวันตาย ถึงเวลาแล้วที่จะต้องล้างแค้นกันบ้าง แต่ขอให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาล รัฐบาลจะจัดการเองแบบปืนต่อปืน ชีวิตต่อชีวิต ระเบิดต่อระเบิด นายประพจน์วิงวอนประชาชนให้สามัคคีกันบ้านเมืองจะได้อยู่รอดต่อไป ที่เสียไปแล้วก็ให้เสียไป จะต้องหาทางแก้แค้นกันใหม่ คงไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเป็นครั้งที่สองแน่ เมื่อกล่าวจบก็ได้เรียกญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตมารับเงินค่าทำศพงวดแรกคนละ 1,000 บาท พร้อมกันนั้นนายส่งศักดิ์ชัยราวัลประธานกลุ่มเสียงชาวบ้านรุ่นที่2ของจังหวัดเชียงรายประจำอำเภอแม่สรวย กล่าวถึงเหตุการณ์ตอนถูกผู้ก่อการร้ายซุ่มยิงว่า ตนได้นั่งรถคันที่3ลังท้ายห่างกันเพียง100 เมตร จุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งที่ป่าช้าอำเภอเทิง จากนั้นเหตุการณ์จึงได้เกิดขึ้น ซึ่งตนรู้สึกเสียใจมาก เพราะการซุ่มโจมตีของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ครั้งนี้ เป็นการโจมตีชาวบ้านที่ไม่มีอาวุธใดๆ ไม่มีทางต่อสู้ ชาวบ้านที่เดินทางไปร่วมงานในครั้งนี้นั้น เป็นการไปให้กำลังใจกลุ่มเสียงชาวบ้านรุ่นน้องคือรุ่นที่3ที่อำเภอเทิง ไม่ได้ไปเพื่อตนเอง แต่เป็นการไปเพื่อชาติบ้านเมือง เพื่อศาสนาพระมหากษัตริย์ จึงรู้สึกเสียใจจนไม่รู้จะพูดอะไรถูก นับเป็นการสูญเสียประชาชนครั้งยิ่งใหญ่ ตนเองในฐานะประธานรุ่นกลุ่มเสียงชาวบ้านรุ่นที่2เมื่อมีสมาชิกมาเสียชีวิตมากมายในครั้งนี้ ใจก็คิดอยากจะสร้างอนุสาวรีย์ไว้เป็นที่เคารพสักการะเลยด้วยซ้ำ นายส่งศักดิ์ยังกล่าวอีกว่า แม้จะเป็นการเสียชีวิตเสียเลือดเสียเนื้อก็ตาม แต่ทุกคนย่อมยินดีย่อมเสียสละ เพื่อป้องกันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ รวมทั้งยังกล่าวฝากไปถึงรัฐบาลว่า การปราบผู้ก่อการร้ายในทุกวันนี้เป็นการปราบที่ปลายเหตุไม่ได้ปราบที่ต้นเหตุที่กล่าวเช่นนี้เนื่องจากประชาชนชาวบ้านยากจนต่างตกเป็นเครื่องมือของผู้ก่อการร้ายได้ง่ายเพราะความยากจนนี่แหละการไม่มีอาชีพไม่มีที่ดินทำกินจึงง่ายต่อการถูกชักจูงเกลี้ยกล่อมนอกจากนั้นฐานของฝ่ายปราบปรามคือทหารตำรวจและอส.นั้นไม่ควรจะส่งเขามาตายเพราะว่าอาวุธสู้ผู้ก่อการร้ายไม่ได้รวมทั้งยังมีอาวุธน้อยกว่าอีกด้วย ส่วนนายชุ่มบุญเรืองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกล่าวว่าในฐานะที่ตนเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายจึงต้องรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ราษฎรจังหวัดเชียงรายต้องมาเสียชีวิตกันมากมายในคราวเดียวจากน้ำมือของผู้ก่อการร้าย ในวันที่ 7 นี้ตนจะทำเรื่องขอพระราชทานเพลิงศพเสนอต่อรัฐบาลและนำรายละเอียดในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสนอต่อกระทรวงมหาดไทยเพื่อขอพระราชทานเพลิงศพทั้ง 27 ศพซึ่งจะตั้งสวดจนถึงวันที่ 9 มีนาคมจากนั้นจึงจะให้พระราชทานเพลิงศพเลยสำหรับนายอนันต์มีชำนะปลัดจังหวัดเชียงรายกล่าวว่าเท่าที่ผ่านมาไม่เคยมีการโจมตีราษฎรชาวบ้านเลยกระทั่งมีการโจมตีประชาชนในครั้งนี้จึงทำให้ประเมินสถานการณ์ไม่ถูกว่าเหตุการณ์ทำนองนี้จะเกิดขึ้นอีกหรือไม่แต่ทางราชการก็ไม่ได้นิ่งนอนใจพยายามทุกอย่างที่จะสกัดกั้นผู้ก่อการร้ายจนถึงที่สุด สำหรับพันตำรวจเอกสุพันธ์ปองทองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายกล่าวว่าจากข่าวกรองและจากการประเมินผลจากการสืบสวนทราบว่าผู้ก่อการร้ายชุดนี้เป็นชาวม้งมาจากบ้านเล่าอู่ซึ่งเป็นเขตติดต่อชายแดนไทยลาวหัวหน้าเป็นคนผอมสูงผิวดำตอนที่จะยิงราษฎรไทยนั้นได้มีการเป่านกหวีดขึ้นให้สัญญาณเข้าโจมตีและก่อนถอยยังตะโกนด่าชาวบ้านราษฎรอีกว่าไอ้ชาติหมา หลังจากนั้นตำรวจท้องที่และตำรวจตระเวนชายแดนก็ออกตามล่าอย่างกระชั้นชิดซึ่งผู้ก่อการร้ายได้หนีไปทางดอยยาวอันเป็นป่าทึบมากรวมทั้งยังเป็นที่ซ่องสุมของผู้ก่อการร้ายพันตำรวจเอกสุพันธ์กล่าวขณะนี้ได้เสนอให้พลตำรวจตรีแมนเพ็ญโชติผู้บัญชาการตำรวจภูธรเขต 7สรุปเหตุการณ์ทั้งหมดให้รัฐบาลทราบแล้ว ต่อมาเมื่อวันที่ 5 มีนาคมพลตำรวจโทประสงค์ศักดิ์สุภาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พร้อมด้วยพลตำรวจโทเทพสุภมิตรผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจได้บินด่วนไปยังจังหวัดเชียงรายเพื่อร่วมกันประเมินผลสถานการณ์และทำการเคารพศพผู้เสียชีวิตส่วนฝ่ายทหารอันมีพันโทศิวชัยวรทรัพย์หัวหน้าฝ่ายยุทธการกรมน.เขตเชียงรายพันเอกยงยุทธดิษฐบรรจงรองผบ.กองกำลังหน่วยเฉพาะกิจกองร้อยที่ 24 จังหวัดลพบุรีได้นำกำลังเข้าร่วมติดตามผู้ก่อการร้ายชาวม้งต่อไปแล้ว กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอเพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel